ช่วง Franchise ขายดี สนับสนุนโดย เชสเตอร์ ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดอันดับหนึ่งของคนไทย ด้วยเอกลักษณ์ของเมนูไก่ย่างเลิศรส และความหลากหลายของเมนูอาหารที่คัดสรรมาเป็นอย่างดี อิ่มง่ายๆ ไม่ต้องจ่ายแพงต้องเชสเตอร์ สนใจธุรกิจโทร ศูนย์ สอง หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ สาม เจ็ด เจ็ด หรือ ศูนย์ สอง หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง รวม สิบ แฟรนไชส์ฮาลาลน่าลงทุน ธุรกิจแฟรนไชส์ในเมืองไทยมีจำนวนมาก แต่ไม่ใช่ทุกแฟรนไชส์ที่จะเจาะตลาดมุสลิมได้ เราต้องยอมรับว่าชาวมุสลิมทั่วโลกมีไม่น้อยกว่า สองพัน ล้านคน และยังเป็นกำลังซื้อมหาศาลที่ถือได้ว่าเป็นตลาดใหญ่ที่น่าสนใจ ซึ่งอาหารฮาลาลมีความพิเศษในเรื่องรสชาติและวัตถุดิบที่ต้องคัดสรรอย่างดี รวมถึงขั้นตอนและกรรมวิธีในการผลิตต่างๆ คนที่สนใจและอยากลงทุนในแฟรนไชส์ฮาลาลควรจะต้องศึกษาข้อมูลให้ละเอียด ทั้งนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม ได้รวบรวม สิบ แฟรนไชส์ฮาลาลและธุรกิจฮาลาลที่น่าสนใจ ให้ลองศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจ เพื่อเลือกลงทุนได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม หนึ่ง Ayam Boy Ayam Boy เป็นแฟรนไชส์ไก่ทอดฮาลาล อร่อยถูกหลักฮาลาล ตั้งแต่เรื่องวัตถุดิบ กระบวนการผลิตและจำหน่าย โดยเจ้าของแฟรนไชส์คือ คุณซอราฮุนดีน ยีแสม ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ ห้างหุ้นส่วนจำกัด Ayam Boy ฮาลาลฟู้ด โดย Ayam Boy เป็นคำสองคำที่นำมารวมกัน โดยคำว่าอายัมมาจากภาษามาลายูที่แปลว่าไก่ ส่วนบอยมาจากภาษาอังกฤษ เมื่อรวมสองคำนี้เข้าด้วยกัน จึงหมายถึงไก่หนุ่ม แต่ในความหมายที่แท้จริงที่ต้องการสื่อก็คือ การเป็นไก่ทอดของคนรุ่นใหม่ที่มีความคล่องแคล่วและทันสมัย จุดเด่นที่นอกจากรสชาติที่โดดเด่น คือความตั้งใจในทุกขั้นตอน ปัจจุบันมีสาขากว่า ยี่สิบสี่ แห่ง แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าแฟรนไชส์กับเจ้าของแบรนด์ได้โดยตรง สอง Tiger Cry เสือร้องไห้ เสือร้องไห้เป็นหนึ่งในเมนูเนื้อย่างที่ถูกปากและถูกใจคอเนื้อทั้งหลาย เจ้าของแฟรนไชส์ Tiger Cry คือ คุณโยฮัน ซาตออูมา Marketing Director บริษัทโยฮันคอร์ปอเรชั่น ให้ความสำคัญตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบ กระบวนการผลิตไปจนถึงกระบวนการส่งต่อผลิตภัณฑ์คุณภาพไปสู่มือของลูกค้า โดย Tiger Cry ใช้กรรมวิธีในการหมักตามแบบฉบับเฉพาะที่เน้นอร่อยปาก ปราศจากอันตราย ด้วยวัตถุดิบโคเนื้อสายพันธุ์พื้นเมืองที่คัดสรรมาเป็นอย่างดี ถูกต้องตามหลักฮาลาล ปราศจากผงชูรสและสิ่งปนเปื้อน เพราะความใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิต Tiger Cry มาจากสองคำ คือคำว่า Tiger และ Cry ที่เมื่อนำมาเรียงต่อกัน จึงให้ความหมายที่ตรงตัวว่าเสือร้องไห้ แม้ว่าจะไม่ถูกหลักไวยากรณ์ แต่คุณโยฮันตั้งใจให้ชื่อนี้มีความน่าสนใจ ติดหูและเป็นที่จดจำเพียงเท่านั้น รูปแบบร้านเป็นคีออสสีเหลืองตัดดำ ดูโดดเด่น สะดุดตา โดยมีภาษารองรับถึง สี่ ภาษา คือ ไทย อังกฤษ จีน ยาวี นอกจากนี้ยังมีเมนูให้เลือกไปจำหน่ายเสริม ทั้งเครื่องดื่มและอาหารทานเล่น เพื่อเป็นทางเลือกให้แก่ลูกค้า และเพิ่มยอดขายให้เติบโต โดยระยะแรกจะเน้นให้สามารถขยายช่องทางการจำหน่ายไปยัง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ รวมถึงมีช่องทางจัดจำหน่ายภายในกรุงเทพก่อน แล้วจึงค่อยขยายไปยังภูมิภาคอื่นๆในอนาคต หากต้องการลงทุนสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับเจ้าของแบรนด์ได้โดยตรง สาม ซาร่า ฮาลาลพิซซ่า ซาร่าฮาลาลพิซซ่า สาขาต้นตำรับตั้งอยู่บนถนนเสรีไทย ห้าสิบเจ็ด ในหมู่บ้านสหกรณ์ อยู่ระหว่างแยก สามสิบสี่ ถึง สามสิบหก ภายในร้านตกแต่งสไตล์ Rough and Mexican มีโทนสีแดงโดดเด่น เห็นแล้วสะดุดตา บริหารงานโดยคุณซาระวงมาซอ โดยมีแฟรนไชส์มากกว่า สามสิบเจ็ด สาขาทั่วประเทศ ค่าแฟรนไชส์เริ่มต้น สองหมื่นเก้าพัน บาท ชุดเล็ก สิ่งที่ได้รับคือ หม้ออบพิซซ่า สอง ใบ โต๊ะ ร่ม ป้ายหน้าร้าน ของสด อุปกรณ์พร้อมขาย ยี่สิบ รายการ ที่สามารถเปิดร้านได้เลยในวันแรก หรือเลือกลงทุนชุดกลาง ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาท จะได้รับเพิ่มเติมคือ คีออสขนาดเมตรครึ่ง โดยทางแฟรนไชส์มีการสอนแต่งหน้าพิซซ่าและให้ลงมือปฏิบัติเพื่อชิมรสชาติที่เป็นต้นตำรับ และสำหรับแฟรนไชส์เปิดรับเฉพาะกลุ่มมุสลิม เพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจในผู้ผลิต สำหรับผู้ที่สนใจในกลุ่มอื่นๆ ก็จะมีแป้งพิซซ่าจำหน่ายให้ หรือหากสนใจลงทุนสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโดยตรงได้จากเจ้าของแบรนด์ สี่ ไก่ย่างจีรพันธ์ เป็นไก่ย่างมุสลิมที่มีต้นกำเนิดจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สร้างชื่อเสียงไปทั่วประเทศไทยยาวนานกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ปี จริงๆแล้วคนชื่อจีรพันธ์ไม่ได้ขายไก่ย่าง แล้วคนขายไก่ย่างก็ไม่ได้ชื่อจีรพันธ์แต่เป็นเพียงผู้ชายส่งไก่ที่ได้รับความไว้วางใจจากเจ้าของสูตร ให้เข้ามาสร้างชื่อจีรพันธ์เป็นแบรนด์ไก่ย่างมุสลิมชื่อเสียงโด่งดัง ซึ่งไก่ย่างจีรพันธ์มีชื่อเสียงโด่งดังข้ามชาติ คนมาเลเซียและสิงคโปร์รู้จักดี มีบริการรับจัดเลี้ยงนอกสถานที่ ไก่ย่างจีรพันธ์เป็นไก่ย่างที่ขายเป็นตัว ราคาตัวละ สองร้อย บาท จุดเริ่มต้นของแฟรนไชส์มาจากเวลาไปออกบูธลูกค้าที่ซื้อต้องกลับไปทานที่บ้านเท่านั้น ไม่สามารถเดินกินได้ เลยคิดว่าจะขายไก่ย่างเสียบไม้พร้อมทานในราคาไม้ละ สิบห้า บาท ลูกค้างบน้อยก็สามารถซื้อได้ พร้อมกับขายแฟรนไชส์ให้ผู้ที่สนใจในราคาเริ่มต้น ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยตั้งเป้าขยายสาขาไม่น้อยกว่า สี่ร้อย แห่ง โดยแฟรนไชส์ซีสามารถไปตั้งราคาขายเองได้ตามความเหมาะสม น้ำหนักไก่ต่อไม้ประมาณ หก กรัม ห้า GNN โดเนอร์ เคบับ เคบับเป็นอาหารสไตล์อาหรับที่เน้นเรื่องเนื้อสัตว์เป็นวัตถุดิบหลัก จะใช้เป็นทั้งเนื้อวัว เนื้อไก่ เนื้อแกะ หรือเนื้อแพะ พร้อมผสมกับผักต่างๆ นำมาอัดแน่นจนเป็นเนื้อก้อนใหญ่ แล้วเสียบไม้ย่างในเตาอบ ถือเป็นอาหารฮาลาลที่น่าสนใจ จุดขายของ GNN Doner Kebab อยู่ที่สูตรอาหารที่มาจากต้นตำรับอย่างแท้จริง เน้นวัตถุดิบคุณภาพที่คัดสรรอย่างละเอียด เพื่อมาประกอบอาหารให้มีรสชาติที่โดดเด่น รูปแบบในการลงทุนมีให้เลือกสองแบบคือ แบบเตาเดียวราคาลงทุน สามหมื่นเจ็ดพัน บาท และแบบสองเตาราคาลงทุน เจ็ดหมื่นสองพัน บาท โดยแบบเตาเดียวผู้ลงทุนจะเลือกเรียนได้ว่าจะทำไก่หรือเนื้อ แต่ถ้าแบบสองเตาจะเรียนได้ทั้งไก่และเนื้อ โดยทั้งสองแพ็กเกจดังกล่าวมีอุปกรณ์เบื้องต้น เช่น เตาย่างสามหัว มีดแล่เคบับ อุปกรณ์สำหรับเสียบไก่หรือเนื้อ วัตถุดิบสำหรับเปิดร้าน อุปกรณ์เบื้องต้นสำหรับเปิดร้านเป็นต้น ถือได้ว่าเป็นแฟรนไชส์ที่มีการเติบโตต่อเนื่อง ปัจจุบันมีสาขาทั่วประเทศกว่า หกสิบ แห่ง และมีแนวโน้มขยายสาขาเพิ่มมากขึ้น หก ฮาน่า แฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวสูตรฮาลาล เนื้อตุ๋นต้มยำทะเล เป็นแฟรนไชส์ที่มีวัตถุดิบสำคัญอย่างลูกชิ้นเนื้อ ต่อยอดให้คนสนใจเลือกลงทุนทั้งการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวสูตรฮาลาล ที่พร้อมสอนสูตรอร่อยสไตล์ฮาลาล มีเมนูน่าสนใจอย่างเนื้อตุ๋นไก่ตุ๋นและต้มยำทะเล สอนให้สามารถเปิดร้านได้อย่างมืออาชีพ หรือสำหรับบางคนที่มีหน้าร้านของตัวเองอยู่แล้ว และต้องการสร้างรายได้เพิ่ม อาจเลือกลงทุนแฟรนไชส์ลูกชิ้นเนื้อ ที่เป็นการมุ่งสร้างอาชีพให้กับคนที่อยากมีรายได้ โดยมีแพ็กเกจลงทุนง่ายๆ ราคาเบื้องต้น หกพันห้าร้อย บาท ราคานี้อาจมีการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่จะได้รับคือลูกชิ้นเนื้อ ห้า กิโลกรัม น้ำจิ้ม สอง กิโลกรัม อุปกรณ์ เช่น เตาปิ้ง เคาน์เตอร์ ป้ายร้าน เป็นต้น พร้อมสอนเทคนิคการปิ้ง และเทคนิคการขายให้สามารถเริ่มต้นอาชีพได้ทันที เจ็ด Bubble Street เป็นธุรกิจแฟรนไชส์ฮาลาลร้านชาไข่มุก ที่ผ่านการคัดเลือกในหลักสูตร Key Success to the Best Halal Franchise โดยกลุ่มนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยฟาตอนี เป็นผู้ริเริ่มสร้าง เป็นกิจการร้านชาไข่มุก ที่มีรสชาติเอกลักษณ์เฉพาะตัวในมหาลัย จนได้รับความสนใจจากวัยรุ่นและนักศึกษามหาลัยอื่นๆ เพื่อสร้างเป็นโมเดลธุรกิจสำหรับนิสิตที่จบการศึกษาผู้มีความสนใจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ โดยคำว่า Bubble Street เป็นการรวมคำระหว่างคำว่า Bubble ที่หมายถึงฟอง เนื่องจากไข่มุกที่มีรูปร่างคล้ายๆกัน ส่วนคำว่า Street หมายถึงถนน เหมือนกับอาหารขายริมทางที่ใช้คำว่า Street Food จึงได้ความหมายว่าชานมไข่มุกริมทาง โดยกำไรส่วนหนึ่งจะมอบให้แก่องค์กรนักศึกษาเพื่อสร้างสรรค์กิจกรรมดีๆแก่สังคมด้วยกับสโลแกนที่ว่าการให้คือการได้รับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ฮาลาลที่มีความน่าสนใจ และหากใครต้องการลงทุนสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับเจ้าของแบรนด์ได้โดยตรง แปด ซูชิคิง อาหารญี่ปุ่นฮาลาล ซูชิคิงคือร้านอาหารสัญชาติมาเลที่ก่อตั้งมานานกว่า ยี่สิบสอง ปี และมี หนึ่งร้อยสิบสาม สาขาทั่วมาเลเซีย ได้รับการรับรองตามมาตรฐานฮาลาล ราคาต่อหนึ่งอิ่มอยู่ที่ แปด เหรียญสหรัฐสำหรับผู้ใหญ่และลดครึ่งราคาสำหรับเด็ก ในช่วงแรกลูกค้าของซูชิคิงเกือบทั้งหมดไม่ใช่ชาวมุสลิม แต่นับถือศาสนาอื่นๆ เช่น ชาวมาเลเชื้อสายจีน ชาวมาเลเซียพื้นเมืองไม่เคยชินกับการกินปลาดิบ และขณะที่เมนูของร้านไม่มีหมู แต่เครื่องปรุงประจำครัวญี่ปุ่นอย่างซอสถั่วเหลือง น้ำส้มสายชู และมิโซะ จะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์อยู่เล็กน้อย เนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการหมักดอง และมีการใช้เหล้าหวานมิรินเป็นเครื่องปรุง ซูชิคิงคัดกรองและตรวจสอบวัตถุดิบส่วนผสมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชนิด เพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ทั้งหมดผ่านกระบวนการผลิตตามมาตรฐานฮาลาลในทุกขั้นตอน แม้จะไม่ได้ชัดเจนถึงแผนในการเติบโตระบบแฟรนไชส์ แต่ก็ถือได้ว่าเป็นธุรกิจอาหารฮาลาลที่มีความแปลกใหม่ และน่าติดตามว่าจะขายแฟรนไชส์ในอนาคตอีกหรือไม่ และน่าติดตามว่าจะขายแฟรนไชส์ในอนาคตหรือไม่ เก้า Got to Grill ร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น สัญชาติมุสลิม Got to Grill เอาใจลูกค้ามุสลิมหัวใจญี่ปุ่น ด้วยเมนูสุดพิเศษอย่างเนื้อวากิวและซาซิมิซูชิ พร้อมเปิดตัวไลน์บุฟเฟ่ซาซิมิซูชิ เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของลูกค้าที่ต้องการรับประทานแค่ซูชิเท่านั้นสำหรับคนที่ไม่อยากทานปิ้งย่างก็มีบุฟเฟ่ซูชิพร้อมเสิร์ฟด้วย วัตถุดิบคุณภาพดี ราคาย่อมเยา นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ทั้งปลาหมึกทาโกะ ไข่ปลาแซลมอน หอยโอตาเตะ จากฮอกไกโด และปลาไหลอานาโกะ ซึ่งข้างต้นที่กล่าวมานี้เป็นวัตถุดิบที่ฮาลาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าตอบโจทย์มุสลิมที่เป็นคออาหารญี่ปุ่นได้ดีเลยทีเดียว และน่าสนใจยิ่งกว่าเมื่อ Got to Grill ยินดีขายแฟรนไชส์ตลอดจนให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจ ทั้งร้านที่ต้องการฮาลาลและไม่ฮาลาลให้กับผู้ประกอบการที่เป็นมุสลิมและผู้ประกอบการต่างศาสนิกอีกด้วย สิบ บังมีนเนื้อปิ้งไก่ปิ้ง ร้านบังมีนเนื้อปิ้งไก่ปิ้ง หรือชื่อที่ขึ้นป้ายหน้าร้านคือ ฟู้ดฟาร์ม เป็นร้านขนาดกลางย่านชัยพฤกษ์ ถนนกาญจนาภิเษก ตัวร้านขนาดกลางๆ ด้านหน้ามีโซนปิ้งย่าง ไก่และเนื้ออยู่ ฝั่งซ้ายมีคีออสของร้านโรตี จุดเด่นคือเนื้อปิ้งชิ้นบางๆ กำลังดี เนื้อนุ่ม หอมกลิ่นเครื่องเทศอย่างเมล็ดผักชี เนื้อติดมันเล็กน้อย ทานกับน้ำจิ้มถือได้ว่าเด็ดมาก และยังเป็นอีกเมนูน่าสนใจคือไก่ปิ้ง ซึ่งเนื้อนุ่มมาก ใช้เนื้อส่วนสะโพก กลิ่นหอมเครื่องเทศ นอกจากนี้ยังมีเมนูน่าสนใจอีก เช่น สตูลิ้นวัว ข้าวหมกไก่ ลิ้นวัวย่าง และอีกหลายเมนูที่น่าสนใจ ถือได้ว่าเป็นร้านที่มีลูกค้าประจำจำนวนมาก และคาดว่าจะมีการขยายสาขาในรูปแบบแฟรนไชส์ สำหรับใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับเจ้าของแบรนด์ได้โดยตรง และทั้งหมดเป็น สิบ ธุรกิจอาหารสไตล์ฮาลาลที่เรานำมาฝากกัน โดยอาหารฮาลาลมีจุดเด่นและเสน่ห์ในตัวเอง อย่างไรก็ดีการเลือกลงทุนเปิดร้านแฟรนไชส์สไตล์ฮาลาลจะต้องคำนึงถึงคุณภาพและมาตรฐานเป็นสิ่งสำคัญ เพราะตาฮาลาลที่ได้มานั้นไม่ใช่แค่โลโก้เอาไว้เรียกลูกค้า แต่คือตาที่ยืนยันในความเป็นฮาลาลที่คนลงทุนในธุรกิจนี้ต้องยึดถืออย่างเคร่งครัดอีกด้วย
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ